ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่การทดสอบนะครับ God of War Ragnarök นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ FSR สี่ มัน support God of War ผมก็เลยมาลองให้ได้ชมกัน แต่ก่อนที่จะลองของจริง ผมจะเปิดจากคลิปเก่าที่ใช้ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที เหมือนกัน ต้องบอกว่า FSR สี่ รองรับเทคโนโลยีของการ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ เก้าพัน Series ทุกตัวนะครับ ใครซื้อการ์ดมาเสียบเครื่องนะครับผมทำไม่เป็นทำอย่างไร เสียบเครื่องต่อสายนู่นนี่นั่นลง driver การ์ดจอให้เรียบร้อย แล้วก็ทำสิ่งนี้ครับผม มา เปิดมาแบบนี้บูตเครื่องเปิดขึ้นมาเจออย่างนี้ปุ๊บ กด Alt ค้างไว้แล้วกด R เมนูทางลัดในฟังก์ชันของ Adrenalin Driver การ์ดจอจะขึ้นมา เข้าที่คำว่าการเล่นเกมครับ เข้าที่คำว่ากราฟิกนะครับ สังเกตตรงนี้ครับ ใครที่มี เอช ดี Graphic ที่มาจาก เขาเรียกว่า ซี พี ยู เป็น เขาเรียกว่าเหมือนของผมอะอ่า เป็น เอช ดี Graphic ไม่ต้องต่อไม่ต้องใส่การ์ดจอแยกก็เสียบตรงได้ก็ขึ้นภาพเหมือนกันใช้งานได้ปกติ แต่ถ้าใครมีการ์ดจอแยกนะครับ มันจะมีอย่างเงี้ยขึ้นมาสองอัน เลือกให้ถูกครับ ซ้ายหรือขวา หนึ่ง หรือ สอง ถ้าเป็น สอง ของผมจะเป็น เอช ดี Graphic นะครับ มันก็จะไม่มีในส่วนของ Fidelity เอฟ เอ็กซ์ สี่ ให้กดเปิดนั่นเอง อ่ะ เลือก หนึ่งปุ๊บ เห็นการ์ดจอผมละ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที ครับ มองลงมาข้างล่างครับเพื่อนๆ กดเปิดตรงคำว่า Fidelity เอฟ เอ็กซ์ Super Resolution สี่ กดติ๊กถูกโป๊ะเข้าไป มันจะขึ้นภาษาอะไรก็ช่างมัน แบบนี้ปิดไป แล้วก็เห็นว่ามันเปิดอยู่ก็ปิดแอปออกโป๊ะ จบการเปิด Fidelity เอฟ เอ็กซ์ ครับอ่า Fidelity เอฟ เอ็กซ์ สี่ หรือว่า FSR สี่ เรียบร้อย คราวนี้เข้าเกมสิครับ จะรู้ได้ยังไงว่ามันเปิดหรือไม่เปิด เราเปิดไปแล้วเมื่อกี้ครับ แต่เราจะดูในเกมว่ารองรับไหม คอยดูสังเกตด้านขวาบน มันจะมีหน้าต่างคำว่าเอซอฟต์แวร์ขึ้นมา เห็นไหม เปิดใช้งานแล้ว Fidelity เอฟ เอ็กซ์ สี่ เห็นไหม FSR สี่ เปิดแล้วเห็นไหมเพื่อนๆ Radeon Software จะแจ้งเราก่อนว่ามันรองรับไหม ต้องบอกว่าการ์ดจอตัวไหนที่รองรับก็เป็น อาร์ เอ็กซ์ เก้าพัน Series เท่านั้นนะครับตอนนี้ เออส่วนเกมไหนที่จะได้อานิสงส์นี้ ถ้ามี FSR สามจุดหนึ่ง นะครับ เปิดในโหมดเมื่อกี้ที่เราตั้งกันนะที่เปิด FSR สี่ มันจะช่วยเรื่อง frame rate เรื่องภาพนิดหนึ่ง แต่ไม่ได้มากเท่ามีฟังก์ชันในเกม เข้าใจไหมอ่ะ จะไปอย่างไรมาชม กด Setting ครับ ตุ้ม เข้าที่กราฟิกนะครับ อาร์ เอ็กซ์ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที ครับ สี่ เค ครับ frame rate ไม่ limit FSR Frame Gen เปิดแล้วนะครับ อ่ะ ตรงนี้ มีไหม ไม่มีเห็นไหม ไม่มีนะครับ ต้องบอกเลยว่าไอ้ที่มันขึ้นมาว่าพร้อมใช้งานตอน Radeon Software เมื่อกี้มันจะบอกว่ามันไม่ได้รองรับเต็มรูปแบบสำหรับ God of War เกมนี้ แต่ว่ามันมี เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ สามจุดหนึ่ง อยู่ มันก็เลยเปิดช่วยเขาเรียกว่าเสริมพลังให้เป็น Background นั่นเอง เข้าใจอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ บางเกมอย่างพวก The Last of Us Call of Duty Black Ops หก มันจะมีเปิดโดยตรงเลย ก็คือในส่วนของตรงเนี้ย มันจะมีคำว่า FSR สี่ เลย เปิดได้เลย คือพลังแบบเต็มที่เลยนะครับ ส่วนอย่างเกม God of War ตอนเนี้ยมันไม่มี FSR สี่ โดยตรงนะครับ แต่มันใช้พลัง FSR สี่ เป็น Background ช่วยนั่นเอง เออรองรับเฉพาะ เอ เอ็ม ดี FSR สามจุดหนึ่ง เท่านั้นนะครับ ในเกมอื่นๆด้วยนะครับ ที่ไม่ได้มีเปิด FSR สี่ ได้ตรงๆ แบบนี้ เขาเรียกว่าพลังแฝงช่วยนิดหนึ่ง จะเป็นอย่างไรมาดูกัน ผมเปิด Frame Gen ของ เอ เอ็ม ดี แล้ว ผมเปิด FSR สามจุดหนึ่ง แล้ว ที่เปิดด้วยพลังอะดรีนาลีนที่เปิดฟังก์ชัน FSR สี่ ครับผม อ่า ต้องพูดอย่างนี้ ตั้งเป็นคุณภาพสูงสุดนะครับ อ่า custom แบบ ultra หมดเลยครับ ปุ๊บปับปุ๊บปับนะครับ มาลองเลยแล้วกันเนาะ ลองดูซิว่าภาพผมรู้สึกยังไง แต่ผมบอกเลยนะกันนะครับเพื่อนๆ ผมจะบอกเพื่อนๆเลยนะครับ ว่าผมรู้สึกยังไงกับภาพบนหน้าจอ ถ้ามันเหมือนเดิม ผมก็จะบอกว่าเหมือนเดิม ถ้าผมเห็นว่ามันต่าง ผมจะกรีดการ์ดให้ได้รู้นะครับ สี่ เค ปรับสุดทุกอย่าง FSR สามจุดหนึ่ง ที่มีเงาของ FSR สี่ บอกว่าพร้อมใช้งาน สิ่งที่เราได้มาคืออะไร ผมเดี๋ยวผมจะบอก แต่ดูที่ภาพตอนนี้ผมยังรู้สึกว่ามันคล้ายเดิม มา วิ่งไปวิ่งไป นู่นนี่นั่น เฮ้ย เหมือน frame rate ดีขึ้นนิดหน่อย ดีขึ้นไหม ไม่รู้ หยุดตรงนี้ ผมอยากรู้เหมือนกัน ผมเลยมีคลิปเก่า เปิดมาครับ มาดูกัน ตุ๊บ อันนี้เปิดคลิปจาก YouTube ที่ปรับสุด สี่ เค เหมือนกัน FSR สามจุดหนึ่ง อ่า เป๊ะเลยนะครับ ทุกอย่างสุดแบบ สี่ เค แล้วก็ FSR สามจุดหนึ่ง ที่ Ultra ทุกฟังก์ชัน เป็นอย่างไรเชิญ frame rate ตอนนั้น สเปคเดียวกันครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเองเหรอ จริงปะเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ไอคนในคลิปไอคนในคลิปมันทำอะไร <laughs> ดีใจทำไมนะครับ ผมไม่รู้ว่าคนในคลิปดีใจอะไร ดีใจทำไมเออ ร้อยยี่สิบเฟรมนิ่งมากครับนี่คือ อาร์ เอ็กซ์ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที ตอนนั้นไม่ได้มีพลังแฝงของ FSR สี่ หนุนหลังถ้าพูดอย่างนี้เออนั่นคือพลังแท้ๆในการปรับออปชันกราฟิกนั่นคือหนึ่งร้อยยี่สิบนิ่งๆเออผมกอเลยแล้วกัน ผมกอเลยนะผมขออนุญาตกอ มีหนึ่งร้อยยี่สิบสามไม่เห็นแว็บหนึ่งนะครับเมื่อกี้ เห็นไหม หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะเออมีแฝงอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบสามเดี๋ยวผมจะวิ่งไปที่เดียวกันด้วยผมจะไม่โกงเพื่อนๆเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะดูกัน ตอนนี้เห็นไหมหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบสามเต็มที่เห็นไหมอ่าเห็นไหม เดี๋ยวผมจะวิ่งมาตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเล่นสดมีหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเป็นเว็บเว็บอ่ะเฉลี่ยแล้วมันประมาณนั้นแหละโอเคปิดเลย YouTube อะตุบเข้าเล่นจริงครับมา นี่คือ สองพันยี่สิบห้า และเดือน เจ็ด ในการทดสอบล่าสุดอะดรีนาลีนล่าสุด driver การ์ดจอ เอ เอ็ม ดี เก้า เก้าพัน ซีรีส์เออ มาดูกันครับอีกรอบหนึ่งครับ อ่ะผมรู้ละ มันเปิดเต็มจอไม่ได้เกมนี้มันบั๊กอ่ะผมจะใช้แบบ Windows เหมือนเหมือนเมื่อกี้อ่ะผมก็ว่าอยู่ว่ามันยังไง ก็มันจะต้องเห็นคำว่า God of War ตรงมุมจอเออมันก็คือแบบ สี่ เค จัดเต็มของแท้ ถ้าเปิดเต็มจอมันเป็น สอง เค นะครับมันบั๊กอะไรไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจตั้งแต่คลิปที่อัดเมื่อกี้ YouTube เมื่อกี้ อ่ะไม่ต้องสนใจมันนี่คือ สี่ เค เปิด Frame Gen เอ เอ็ม ดี แล้วก็เปิด FSR สามจุดหนึ่ง แล้วก็ตั้งเป็น Quality สูงสุดแล้วก็ตั้ง Custom Ultra ทั้งหมด นะครับแล้วก็มีพลังแฝงของ Adrenaline ที่เปิด FSR สี่ ขึ้นว่าเปิดใช้งานจะเป็นอย่างไรไปเลย God of War Ragnarok ดุย อะไรเนี่ย <laughs> อุ้ยเฟรมดูเฟรม ไม่รู้ไปก่อน ผมยังไม่พูดอะไรหรอกผมจะเล่นไปก่อน เออขออนุญาตไม่เปิดเสียงในเกมนะฮะเปิดอ่อนๆ คอคลอ วิแต่เหมือนจะเฟรมดีกว่านี่ว่า ชัดเจนนะครับเพื่อนๆ ผมว่าจริงๆแหละ จริงๆแหละดูแล้วว่า งัดเลยตับ ตับนะครับตับตับ เออเรา ใช้จอยดีกว่าวะ <laughs> เหมือนว่าคีย์บอร์ดมันโดนอะไรไม่รู้เมื่อกี้ ไม่ถนัดว่ะ เกมนี้มันต้องอันนี้ละเว้ยมันต้องเล่นอย่างนี้เว้ย โอเค มันข้างอะไรวะเคโทสเมื่อกี้เฮ้ยเหมือนเฟรมดีกว่าเดิมป่ะเนี่ยใช่ป่ะ เฟรมดีกว่าเดิมป่ะครับ เออรู้แล้วครับพี่ เฮ้ย ไม่เล่นนานลืมเลย นะครับทำอะไรวะ อืมลูกสี่เหลี่ยม X X เออ เออ โอเค เออ โอเค ไปไปเออ จอยสั่นยุดยุดยุดเลยนะครับ ปีนครับ ปีน ปีนครับพี่ เอาขึ้นยังไงวะเนี่ยเอากดโอลืมนะโหนานจัด เปิดเข้าไป เราจะไปฉากเดียวกันครับ อุ้ยผมเห็นรู้สึกได้ว่า ผมพูดตามความจริงนะเพื่อนๆ ภาพรู้สึกเหมือนเดิม แต่เฟรมไม่เหมือนเดิม เออ เฟรมไม่เหมือนเดิมนะครับ เฟรมรู้สึกว่าเฟรมสูงกว่าเดิมนะครับ แต่ภาพรู้สึกเหมือนเดิม อย่างว่าแหละครับ มันไม่ได้โดยตรง ผมพูดงี้ มันไม่ได้โดยตรง ชะชะอ่ะเปิด เปิดกล่อง ฟึบ นะครับ ล้วงไหล้วงหีบ ปึ๊บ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 โอเค ไปไปไปเออ ล้วงล้วงมาเหอะ ล้วงล้วงไปเหอะ ไป เราจะรีบไป เข้าไป ไกลละไกลละไกลที่เราจะเล่นแล้ว แถวนี้เลย หูยเฟรมดีกว่าเดิมจริงๆด้วยครับเพื่อนๆนะ ต่อให้ภาพไม่เหมือนเดิมนะครับ นี่คือภาพไม่เหมือนเดิมนะ ผมบอกก่อน ไม่สิ นี่คือภาพเหมือนเดิม อ่า มันดึกไง ตีสามนะเพื่อนเทสตอนเนี้ย <laughs> ตีสามนะครับ ขออภัยด้วยนะฮะ ภาพเหมือนเดิม ผมสัมผัสได้ ไม่ได้รู้สึกว่ามันว้าวหรือว่ามันแตกต่างอะไรนะฮะ แต่สิ่งที่แตกต่างคือ frame rate ครับ frame rate ขึ้นนะฮะ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ที่เห็นเห็นมา และนี่คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่า นี่คือที่เดิมนะครับเพื่อนๆ ตรงไหนนะที่มันแตะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า โห นี่ไงแถวๆนี้ แตะสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่านะครับ สามสิบ โอ้โห เดี๋ยว หนึ่งร้อยสามสิบ ห้าสิบ เฟรม เฟรมขึ้นมา ห้าสิบ เฟรมโดยประมาณ สี่เค เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ นี่คือของจริงนะ ของจริงนะครับ โอ้โห สิ่งที่ได้มาไม่เบานะครับ แม้จะว่าไม่ใช่ FSR สี่ แบบแท้นะครับ เพราะว่าเราเปิด เอฟ เอส อาร์ สามจุดหนึ่ง ใช้ แต่ background ที่ทำงานอยู่ให้กับเรา นั่นคือพลังของ FSR สี่ แท้ๆ ส่งทำให้ frame rate มากขึ้น แม้ว่าภาพจะสวยเท่าเดิมนั่นเองนะครับ เป็นผลดีครับ ถือว่า เอ เอ็ม ดี มาได้ดีมากครับผม ผมบอกเลยว่าดีมากนะ อย่างนี้ดีเลย ภาพไม่สวยกว่าเดิมไม่เป็นไร แต่ frame rate ให้มามากกว่าเดิมเหมือนเราเปิด เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม นะเนี่ย แบบถ้าใช้เป็นการ์ด NVIDIA เนี่ย ผมเปิด เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สอง ใช้เลยนะครับ เออ ประมาณนี้เลย เฮ้ย ไม่เบานะครับ ผมว่า อาร์ เอ็กซ์ เก้าพัน Series นี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ เขาขายดีอยู่แล้วนะครับ เก้าศูนย์หกศูนย์ เอ็กซ์ ที สิบหก กิก ขายดีมาก เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที สิบหก กิก ขายดีมาก สุดยอด ผมได้ข่าวมาว่า เก้าศูนย์แปดศูนย์ เอ็กซ์ ที จะออกนะครับ จะได้เจอกันหรือเปล่าเนี่ยแน่ <laughs> โอเคครับ God of War ประมาณนี้ผมลองแล้วเฟรมเยอะขึ้นภาพเหมือนเดิม เพราะว่ามันเป็น FSR สาม ที่หนุนหลังด้วย Blackground Radeon Software Adrenalin ที่เปิดใช้ FSR สี่ หรือว่า Fidelity เอฟ เอ็กซ์ Resolution Super อะไรเมื่อกี้นะอืมสี่นั่นแหละ ตามนั้นครับ เคทศบอกว่าเยี่ยมครับ frame rate มากกว่าเดิมนะครับ ไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า ยังไงก็ดีเฟรมเยอะนะครับ เฟรมเยอะแต่ภาพเหมือนเดิมก็โอเคนะ